สวยเกิน
เฮ้ย สวยมากเลยว่ะ
โอ้ยไม่เคยมา
เฮ้ยสวยจัดเลยอ่ะ
เนี่ย
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ แปดสิบเก้า บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง
เสม็ดนางชีสวยมาก แล้วก็เป็นที่ที่ขึ้นไปไม่ยาก เพราะว่ามีรถรับส่ง มันสวยมาก มันเหมือนสวรรค์น่ะ ซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ฝั่งภูเก็ตอะไร โอ้โห พังงาก็มีอย่างนี้ มันเป็นเกาะ มันเป็น มันเหมือนสวรรค์จริง ทะเลไทยนี่มันสวยติดอันดับโลกจริง ๆ ก็ไม่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวทุกคนน่ะเขาจะ เขาจะเลือกประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่เสม็ดนางชีนะครับก็เป็นจุดชมวิวที่จังหวัดพังงาเป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมากๆครับผมนี่เขาเขียนไว้เลย ตรงนี้ถึงแล้วเสม็ดนางชี ช่วยกันอนุรักษ์ปะการังด้วย ทะเลเนี่ยไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่มันคือบ้านของสัตว์หลายชนิดเลยนะครับ
จากที่เที่ยวสมัยก่อนกับตอนเนี้ย สภาพของป่าไม้หรือทะเลมัน แย่ลงเยอะไหมเท่าที่พอ
มันมันจะเรียกว่าแย่ได้ไหมมันเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะด้วยหมายถึงว่าแบบถ้าที่ไหนฮิตก็จะมีโรงแรมมีอะไรไปตั้งแล้วเขาก็จะแบบไอ้ป่าที่เราเคยไปมันก็หายอะไรเงี้ยเออ
อ่า หาย รู้สึกยังไงเสียดาย
เสียดายแต่ก็มันก็มีอีก way นึงคือวิถีชีวิตเขาก็แบบมันก็ดีขึ้นใน way ของเขาแหละอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่เราพยายามให้มันเปลี่ยนแปลงให้ช้าที่สุดแล้วกัน
อืมอืม
นะ
สาระ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยบูลลี่ปะเนี่ย เดี๋ยวบอกพ่อหน่อยว่าไอ้เขาลูกนั้นช่วยช่วยตัดตัดหญ้านิดนึงเพราะว่าใช่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวแล้วมัน
ใครคือว่า
มันต้นไม้มันเยอะไปหน่อยใช่
เกะกะนะ
ใช่
ใช่วะพี่ว่า
แล้วก็ไอ้ตรงนั้นมันมีต้นไม้ขึ้นนิดนึงอ่ะเออเพราะว่าที่ที่เรามัน มันผมรู้ที่เรามันดูแลไม่ค่อยทั่วถึงอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขามาแล้วไม่สวยนี่กำลังกำลังบ้านหลังใหม่กำลังสร้างอยู่ครับไม่ใช่เสียงใช่ไหมเออใช่ขอโทษโทษใช่ใช่ นอนเต็มไงวันนี้ก็เลยเล่นเยอะนอนเต็ม เมื่อคืนเมื่อคืนนอนเร็วอ่ะเออโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ